ปิยเวชวิตามินซีเลมอนเปรี้ยวซ่าสดชื่นได้ประโยชน์เต็มๆดื่มทุกวันมั่นใจ อยากออกรถใหม่รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท และตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธ Nissan นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งมีรถต้นแบบมาให้เราถึง 3 คันด้วยกัน ที่อยู่ด้านข้างเราโอ้งดงามมาก นี่คือ Nissan Hyper Tourer เป็นรถต้นแบบของพวกแวนทั้งหลายนี่แหละรถตู้ไฟฟ้า 100% ของ Nissan ดูด้านหน้านี่ จุดเด่นๆเขา sizing แน่นอนครับเป็นรถตู้ขนาดใหญ่เลยนะแต่ดูรายละเอียดของด้านหน้านี้โอ้โหดูแสงวุบวับวุบวับดูกระจังหน้าในแบบนี้เป็นหลุมเข้าไปด้วยนะ นี่นะโอเคใช้ได้เลยนะครับนี่ตัวกระจังหน้าตัวดีไซน์นะครับ นี่ มาด้านข้างโอ้แล้วนี่มาเป็นริ้วแบบนี้เลยเว้ย แต่รถต้นแบบนะท่านผู้ชมมันก็จะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แหละ นะตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นสติ๊กเกอร์ติดๆอยู่แต่ให้ดูว่าดีไซน์รูปแบบเขาเป็นในแบบนี้แล้วดูล้อโห อลังการล้านเจ็ดมากกระทะล้อนี้ล้อแม็กนี้นะครับ สวยดีนะ ดูรูปแบบแต่มันก็ดูเหมือนกับรถแบบตัดต่อหน่อยนะ นี่ครับ Nissan Hyper Tourer แล้วดูไซส์ดิ ดูไซส์ดูนี่กระจกด้านนี้ ดูการนั่งของตัวผู้โดยสารนั่งเข้ามาหากันด้วยนะ แปลว่ารถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นรถที่ขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินะผู้โดยสารหันหน้าเข้าหากัน โอ้โหมาดูนี่มาดูรูปแบบด้านท้ายมันเป็นท้ายตัดในแบบนี้ นะครับ อ๋อ นี่ดูโอ้โห ตัวเต็มมากตัวเต็มมากโอเค นะครับแล้วมาดูนี่วัสดุพวกนี้นี่เป็นวัสดุที่เรียกว่ารีไซเคิลหมดนะด้านข้างด้านนี้ นะครับด้านแนวแบบนี้ นะ ดูที่ผมบอกว่าในเรื่องของเบาะที่นั่งเห็นนะหันหน้าเข้าหากันตรงกลางนั้นเป็นกาน้ำด้วยนะ เฮ้ยเท่ดีว่ะเฮ้ย รูปแบบมันโอเคดีนะ เราไม่ค่อยได้เห็นรูปแบบเบาะในแบบนี้ดูแสงสีที่บริเวณพื้น เนาะหลากหลายมากเลยนี่ดูดิ เท่ดีเท่ดีนี่และนี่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  สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic คันที่ 2 นี่เป็นตัว Hyper E-Force นะครับมาดูเหมือนเป็นรถการ์ตูนนะเหมือนเป็นรถ ไดดีไซน์แบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะว่าเป็นแบบนี้แต่นี่ ดูยังไงเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถต้นแบบของ GTR ดูไฟท้ายเป็นโดนัทเห็นนะ เนี่ยหมุนมาเป็นโดนัทแบบนี้เลย นะครับเนี่ยเป็นโดนัทแต่มันเป็นลึกลงไปเว้าลงไป เนี่ย ดูข้างในดูข้างในดู นะยังไงมันก็เป็นการ์ตูน นะครับคือตอนนี้เนี่ย Nissan ออกมาเป็นในลักษณะของเอาแอนิเมชันเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก นะครับดูด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหน้าโลโก้ด้านหน้านะ นี่มาเป็นเส้นแบบนี้นะเส้นของลายไฟแบบนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น GTR เลยเนี่ยถ้าเป็นตัวจริง นะตัวไฟที่เป็นเหมือนรูบิกแบบนั้นน่ะ นะ เจ๋งนะเนี่ยแต่ถ้าถามว่ามันเป็น GTR ในแบบที่เราชื่นชอบหรือเปล่า ผมยังชอบ GTR ในตัว R36 R35 มากกว่าเจ้าตัวแบบนี้นะ ผมว่านี่มันเป็นเหลี่ยมมันเป็นอเมริกันเกินไป อันนี้แล้วแต่ความคิดแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะผมอะ ชอบเจ้า GTR มาตั้งแต่ตัว Fairlady ไล่มาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับแต่เนี่ยโอ้โห มันแปลกตาแต่ว่าสวยหรือไม่สวยแล้วแต่ความชอบแต่นี่ก็เป็นต้นแบบกว่าจะออกมาเป็นคันจริงเป็น commercial car มันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเป็นประตูปีกนกแบบนี้ มันก็เป็นต้นแบบแหละนะครับ ตัวจริงไม่น่าจะงดงามเท่าไหร่ไปดูในเจ้าตัว ฟอตัวพังดีกว่าตัวพังปะ นะครับ นี่ตัวนี้ Hyper Punk เฮ้ยมันเป็นรถ ที่เรียกว่าเป็นกึ่งรถตรวจการนะแต่เนี้ยดูเป็นความจริงขึ้นมาเยอะหน่อยดูด้านท้าย Nissan เนี่ยดูไฟ แบบนี้มันค่อยดูเป็นเหมือนความจริงหน่อย นะครับนี่ หลุมไปเลยนะเป็นหลุมลงไปนะนี่ไม่ได้ลาบนะนี่เป็นหลุมลงไปเว้ย เฮ้ยนี่เป็นหลุมลงไปโหเท่ว่ะตัวนี้ นะเนี่ยนะ โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยเนี่ย Hyper Punk นะครับนี่ดู นี่ดูล้ออันนี้มาเป็นยานอวกาศเลยนะ โยโกฮาม่าแล้วดูภายในนี่เป็นหนามแหลมเต็มไปหมดเลย เห็นนะนี่เป็นหนามแหลมมาเลยนี่ดีไซน์เข้ามาเบาะมาเป็นแบบนี้ นะครับนี่ดูเบาะเขา มาเป็นแบบนี้เลยนะดูพวงมาลัย นะหน้าจอเป็นสองหน้าจอเป็นรูปตัว V เข้ามานะครับแล้วก็นี่เบาะท้าย นะ ไปดูด้านหน้าดีกว่าไปดูด้านหน้าดีกว่า นะครับโอ้จะมาถ่ายรูปกันด้วย นะครับเวลาก็ยิ่งน้อยๆกันอยู่มาถ่ายรูปกันด้วยนะครับดูด้านหน้าแบบนี้นะในความเป็น Nissan Hyper Punk ดูไฟที่มันเป็นไฟตัดหมอกบริเวณนั้น มันก็ จะเป็นเหลี่ยม
Voy a hacer una con flash porque no se ve mucho
นะครับมันก็จะเป็นเหลี่ยมมันก็จะเป็น
aquí.
มุมสามเหลี่ยมอยู่นะ โอ้นี่ดีไซน์ตัวนี้ผมว่าอันเนี้ย
Ay, no me deja. Bueno, no importa.
เหมือนจริงที่สุดละออกมาน่าจะเป็นตัวที่ ขายได้จริงๆนะครับ
Yes.
เราเข้าไปก่อนนะครับ
Sorry.
เนี่ยนะครับในตัวเหลี่ยมในตัวมุมแบบนี้ นะประตูเห็นนะประตูขึ้นมาเป็นปีกนกคู่แบบนี้ นะครับโอ้โห สวยมากสวยมากไล่มานี่นะ ไฟหน้าแบบนี้นะครับ โอ้ดูนี่มี Nissan ตรงล้อด้วย เห็นนะมี Nissan ตรงล้อด้วยนี่ครับ ประตูขึ้นมาเป็นวิงแบบนี้มาดูในส่วนของ จอใกล้ๆนะครับจอหน้าใกล้ๆนี่เลย นะ ฮะ นี่ดูพวงมาลัย โอ้โคตรเท่เลยว่ะนะ ในความเป็น Nissan นี้นะในตัวเบาะ มันออกมาเป็นรูปแบบ ต่างๆแล้วนี่ เห็นนะตรงนี้มันมาเป็น หนามทุเรียนหมดเลยเว้ย นี่มันได้รับแรงบันดาลใจจากทุเรียนบ้านเราปะเนี่ย เว้ยเนี่ย นะแดชบอร์ดกลางคอนโซลกลาง ทุเรียนทั้งนั้นเลยทุเรียนทั้งคันเลยเว้ยเฮ้ยตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นความจริงมากที่สุดนะครับแต่บอกเลยว่าทั้ง3คันเป็นรถต้นแบบจริงๆมี5คันแต่เอามาโชว์แค่3คันนะครับและนอกจากนี้นะข้างล่างด้านล่างของบูธ Nissan น่ะยังมีที่น่าสนใจอย่าง Formula E อย่างตัวซากุระหรือว่าตัวอารุยาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า3ตัวนั้นมีอะไรบ้างครับ และในบูธ Nissan นะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับจะมีเจ้าตัวนี้ครับ GTR ในชุดแต่ง Nismo นะครับทุกผู้ชมมาดูนี่ในความเป็น Nismo นะครับแน่นอนสีจะเป็นสีเทาแบบนี้และลายเคฟลาทั้งหมดนะชุดแต่งกระจังหน้าฝากระโปรงลิ้นต่างๆนี่คือความเป็น Nismo ของเขาในดีไซน์นี้แล้วดูล้อ นะครับ ล้อคลิปแดงแบบนี้นี่คือ Nismo นะ Dunlop นะ255 40 ZRF 20 นี่คือเกรดยางที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Dunlop นะครับ GT 600 DSST นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันด้านท้าย นะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในเหมือนกันนี่คือด้านท้ายของเจ้า GTR Nismo นี่ดู นี่โอ้โหเป็นไง สปอยเลอร์นี้ ลิ้นนี้นะครับท่อไอเสีย4ตัว นี่คือสไตล์ของความเป็น Nismo ในชุดแต่ง GTR ใส่เต็มแบบนี้นะครับหลังคา คาร์บอนเห็นไหม โอ้โห มาสุดครับมาสุด นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ นี่คือเสน่ห์ของ Nismo นี่คือเสน่ห์ของ GTR ที่เป็นชุดแต่งเต็มๆนะครับ ดูซิว่าความงดงามมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับและเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมครับมาดูด้านนี้ก่อนนะนี่คือแผงข้างประตูของเจ้า Nismo GTR นี่นะ นี่โหเป็นเบาะนุ่มหมดและนี่คือภายในนะครับให้กล้องเข้าไปดู นะครับ นี่เห็นไหมพวงมาลัยเป็น Alcantara นะครับเบาะเป็นแบบ Recaro ที่เป็นแบบ sport seat นะนี่เป็นสปอร์ตเต็มรูปแบบนะ นี่เป็น Kevlar นะครับนี่คาร์บอนนี่เป็นคาร์บอนเลย นะตัวนี้แล้วดูนะครับ นี่ตัวนี้หน้าจอ โอ้โหดูนี่โอ้โหแผงหน้าปัดต่างๆ คันเกียร์ นี่ครับมาตรวัดตรงกลางนี้โอ้โหมาเต็มบอกความรู้สึกทั้งหมด บอก feeling ทั้งหมด บอกความละเอียดทั้งหมด และนี่คือเสน่ห์ของเขา GTR ตรงนี้ โอ้โห นี่คือสุดเหมือนกันนะของความเป็น GTR นะครับท่านผู้ชมครับ ในความเป็น Nismo นี่นะครับ เบาะมันจะกระชับแบบนี้นะ แล้วดู feeling ของการนั่งทั้งหมดนะ โห เต็มข้อจริง นะในบ้านเรามีอยู่เพียงไม่กี่คันเท่านั้น และในความเป็น Nismo ผมไม่แน่ใจด้วยว่าในประเทศเรามีกี่คันนะครับ และนี่คือหนึ่งในรถที่เป็นชุดแต่ง Nismo แต่ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีก 2 คันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 2 คันของ Nissan ที่แต่ง Nismo มีอะไรบ้างครับ อยู่ด้านหลังเจ้า GTR คันนี้ครับ และนี่ครับที่เป็น Nismo อีกหนึ่งตัว Fairlady Z Nismo ครับ ดูอย่างที่เรียนให้ทราบครับ เมื่อเป็น Nismo แล้วสีนี่เป็นสีที่เขาใช้แต่งกับ Nismo คลิปแดงมาแบบนี้เลย ในตัวลิ้นด้านหน้านะครับ แล้วมาดูด้านข้าง ความเป็น Fairlady บ้านเรามีไม่กี่คันนะ grey market เอาเข้ามานิดหน่อยเท่านั้น ดูล้อยาง โอ้โห ดูแต่งคาลิปเปอร์สีแดงแบบนี้โคตรสวย นะครับโหตัวเต็มสวยจริงว่ะ นี่เรามาดูใกล้ๆนะ กระจกมองข้างหลังคานะครับ เป็น two-tone สีดำคลิปแดงคาดมานี่ นี่ดูมือเปิด เจ๋งว้าวมือเปิด เป็นแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ Z ตรงนี้ นะครับ แล้วดูด้านท้าย ล่างมาดูด้านท้ายไฟท้ายนะ โอ้โห Fairlady ตัวนี้ จริง ๆ นะในส่วนตัวเนี่ย ผมชอบ Fairlady นี่ไม่ได้น้อยไปกว่าเจ้า GTR เลย เพราะ Fairlady เนี่ยใช้ได้ทุกวันนั่งได้ขับได้นะครับ เครื่องยนต์ก็โอเคมาก ๆ อยู่แล้วนี่ Fairlady Z นี่ตัวแบชของเขา และนี่คือในตำแหน่งของผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า ไม่มีเบาะหลังนะ เพราะคันนี้นี่นั่งแค่ 2 คนเท่านั้น ความเป็นสปอร์ตเนี่ยจะยังไม่เท่าเจ้าตัว GTR อยู่แล้วนะครับ แต่ในความเป็นดีไซน์ความเป็นบุคลิกเนี่ยหน้าปัดมาตรวัดต่างๆเนี่ยผมว่าสวยกว่าเจ้าตัว GTR นะส่วนตัวนะ เพราะเนี้ยมันใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายดี นี่เห็นนะดูมาตรวัดต่างๆนะครับโคตรน่ารักเลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามานั่ง ในตำแหน่งของผู้ขับกันนะครับ นี่เห็นนะ ตำแหน่งนั่งมันจะไม่สปอร์ตเท่ากับเจ้า GTR เบาะนั่งยังไม่ได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เต็มรูปแบบนะครับ แต่ Bucket seat เต็มๆ แล้วดูเกียร์ นี่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะจ๊ะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะจ๊ะ มี manual ด้วยนะครับ โอ้โห นี่คือ drive mode นะครับ นี่ปรับโหมดสปอร์ตตรงนี้ start stop engine USB A USB C โห โคตรกระชับ เป็น Alcantara แต่เป็น Alcantara แค่คืบเดียวนี้นะ ด้านบนไม่เป็น ถ้าด้านบนเป็นรอบวงแบบนี้จะอยู่ที่เจ้า GTR เป็น paddle shift อยู่ตรงนี้ด้วย คันนี้น่าโดนจริง ขับน่าจะเร้าใจและไม่ได้อยู่แค่คันนี้ด้วย เหลืออีกหนึ่งคันที่เป็น Nismo ตามไปเลยครับ ที่อยู่ด้านข้างนี้ครับผม และคันสุดท้ายที่เป็น Nismo นะครับ ในบูธ Nissan นี่คือคันนี้ครับ Nissan Skyline โหยโคตรสุดอะ Nissan Skyline Nismo ท่านผู้ชม GT สัญลักษณ์ GT ตรงนี้นี่คือด้านหน้าของเจ้า Nissan Skyline นะ โอ้โหสวยว่ะ โคตรเท่เลยมันเป็นรถบ้านที่ดูดีมากในความเป็น Nismo นะครับ สีเทาแบบนี้ Nissan นี่ตัวแบชนี่ดูตรงกระจังหน้านี้นะโอ้โห นี่สวยมากสวยมาก นี่เป็น Nismo ตรงนี้ Skyline สวยนะ นี่เป็น 4 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในไปดูด้านในนะว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนไปดูด้านในที่มันเท่ๆมันคือไฟท้ายของ Skyline นะครับ มันเป็นไฟท้ายโดนัทด้วยไง เนี่ยเป็นไฟท้ายโดนัทด้วยนะ เนี่ยเป็นโดนัทคู่นี่คือจิตวิญญาณของเขาเลย ไฟท้ายโดนัทนะครับ แล้วมีลิ้นนี่แล้วดูท่อ ปลายท่อไอเสียแต่งพิเศษด้วยนะ และมีคำว่า Nismo และนี่หนึ่งบุคลิกของเขาโอ้ไฟเบรกตรงนี้ โคตรเท่เลยอะนะ ล้อยางเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ดูล้อยางก็เลย ในส่วนของล้อยางนะ นี่โอ้โห Nismo ชัดเจนเลย แม็กโอ้โหสวยว่ะนะครับ265 35 R19 แม็กสวยจริงนะ รถเขาสวยรถเขาดีเยอะมากนะ ในความเป็น Nissan เนี่ย Skyline ตัวนี้นะครับ ไปดูในตำแหน่งของผู้ขับดีกว่า นี่นะครับ นี่ในความเป็นโอ้โห Skyline นี่เป็นรถบ้านลงมาอีก step หนึ่งนะ เนี่ยเบาะเบอร์มันยังเป็นเบาะทรงสปอร์ตอยู่นะ เบาะ Nismo Recaro นะครับ ทุกอันเป็น Recaro หมด เกียร์หัวเกียร์นะ เหมือนกับรถเก๋งบ้านเราทั่วไปนะครับ มี map มีอะไรนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ สวยว่าเนี่ยนะลาย Kevlar นี่พวงมาลัย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบรถบ้านละ เป็น PVC หนังสังเคราะห์นะครับ มี paddle shift มาให้ มีตำแหน่งมาตรวัดต่างๆ กลางๆ ไว้เดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ นี่นะครับ หน้าจอขึ้นมาเป็นหน้าจอ 2 จอด้วยนะ นี่นะโอ้โห สวยดีว่ะ หน้าจอนี้ Nismo ด้วยนะ แต่ไม่ชอบชอบ Fairlady มากกว่านะ ตัว Skyline ถามว่าสวยไหมสวย แต่ว่ามันดู basic ไปหน่อย เหมือนอเมร่าไปนิดนึงนะ ดูข้างนอกแล้วเหมือนอเมร่าไปหน่อย เหมือนอเมร่าแต่งไปนิดนึง แต่โหนั่งโคตรดีเลย ในความเป็นรถแต่งนี่นะ ผม love ในความเป็น Nissan เยอะสุดละ Fairlady GTR love กับพวก GR Corolla นะ อันนี้คือส่วนตัวเราผูกพัน ผมใช้Cefiro แต่งเครื่อง RB มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ผูกพันกับ Nissan มาอยู่แล้ว แต่ในวันหลังๆใน Nissan ก็ไม่ค่อยทำตลาดในตัวความเป็น sport car เท่าไหร่ก็เลยห่างหายไป แต่ตอนนี้น่าจะไล่ตามเจ้า Fairlady ได้ไม่น้อยครับผมและนี่ครับ Nissan Ariya ไปขับกันนะ เพราะในกิจกรรมครั้งนี้นะ เราจะมีขับอาริยานะครับ แต่คงขับไม่ได้เยอะ เป็นแค่ feeling touch and feel นี่เป็นรถ SUV ไฟฟ้าของ Nissan ขายจริงเรียบร้อยแล้ว แต่บ้านเรารอลุ้นอย่างเดียวว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เพราะนี่เป็นพวงมาลัยขวา รอพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็ที่เราจะไปขับนะครับ ก็จะมี Serena e-Power นะครับ และมีอีกรถอีก2 สามคันนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีว่าจะมีอะไรบ้าง และที่สำคัญผมพาไปดูนี่ดีกว่ากิมมิคกิมมิค ของขายในนี้shop เขาอยู่ตรงนี้ไป นี่ครับ ใครที่เป็นแฟน Nissan กรี๊ดสนั่นแน่ ๆ ดู ของพวกนี้หมวกดูนี่ ผมโดนแน่ ๆ นะครับหมวก Nismo GTR และดูตัว โอ้โห ตัวพลาสติกที่ติดอยู่หน้าหมวกนะครับ โคตรสวยเลยเป็นพลาสติกที่นูนออกมาด้วยนะครับ อย่าง GTR นี่ 3,300 Nismo นี่ 4,200 นี่เป็นเยนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ถ้าเป็นโมตุน 4,950 โดนแน่ ๆ พวกนี้โดนแน่ ๆ เอ้ย แต่แปลกเว้ย ตัวพลาสติกที่ออกมาเนี่ย ถูกกว่าตัวที่เย็บได้ อ๋อ ตัวเย็บได้นี่มันทนกว่า ตัวเย็บได้ Nismo นี่ 3,600 ตัว Nismo ตัวนี้ 4,100โอ้ยมาเต็มข้อแล้วดูนี่นี่นี่ นี่ รถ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  รถนี่เป็นไงรถโมเดล Nissan Z นะครับ GTR Nismo GTR นี่สีนี้ Dark Matte Grey นี่ครับ เจอนี่เข้าไป โอ้โห Mini Z All Wheel Drive โอ้ยตัวนี้นี่นี่ Fairlady Z โอ้ยตัวละลายตัวละลายทั้งนั้นเลยเจอพวกนี้เข้าไปนะครับโอ้แล้วนี่เสื้อเสื้อนี่สายเสื้อละอันนี้สายสะสมมาละ นะครับ มีเสื้อมีกระเป๋าผ้านี่เสื้อ GTR นี่สวยมาก นะครับ นี่ผมโดนหมวกโดนเสื้อแน่นอนนะครับ นี่ GTR นี่ GTR นะ เสื้อนี่ 4,950 นะครับ อันนี้ 5,110 เยนนะเยน กระเป๋านี่น่าโดนกระเป๋านี่น่ารักมาก กัปตันซันต้า นี่ Fairlady ตัวนี้เป็น Fairlady นะครับ โอ้โห อันนี้แต่ถูก 4,000 เยน นะตัวนี้ โดนหลายอย่างนะครับ ผมมาตรงนี้นี่ น่าจะโดนยุบโดนยับแต่หมวกนี่โคตรเท่เป็นหมวก Nismo นะครับ แล้วก็เป็นแบบถักด้วยถัก ได้นี่นี่นี่พรุ่งนี้ผมมาอีก โดนแน่นอน และนี่เป็นพวงกุญแจ Fairlady GTR นะครับ แต่โอ้โห GTR ตัวนี้ 6,000 เยนนะ โอ้โห นี่ที่วางโทรศัพท์Nissan นี่เท่เว้ย 2002 เป็นอลูมิเนียมนะ เออ นี่เท่ นี่เท่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกแว่นตรงแว่นตาอะไรนี่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นี่โดนพวกนี้สนัก โอ้ย โดนนี่ คือซื้อรถไม่ไหวก็มาซื้ออ c เซสซอรี่พวกนี้ดีกว่า มันเป็นความชุ่มฉ่ำใจนะ เพราะ GTR นี่ก็ตำนานอยู่แล้ว Fairlady นี่ก็ใช่ อันนี้สำหรับคนรักความเป็น Nissan นะ และนี่คือบูธ Nissan ในงาน Japan Mobility 2023 นี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีเทคโนโลยีหลากหลาย แต่ว่าในบ้านเราต้องไปดูกันว่า e-power จะเดินหน้าไปในทิศทางใด เพราะเทคโนโลยี e-power เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมชอบมาก ๆ นะครับ เพราะว่าคุณได้feeling ของรถไฟฟ้าแต่ใช้เติมน้ำมันเอา ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสถานีชาร์จ คุณขับด้วยพลังงานไฟฟ้า เป็นเทคโนโลยีที่ผมถือว่าเร้าใจและผมชอบส่วนตัวแน่นอนครับ และนี่คือ Nissan ในงาน Japan Mobility Show 2023 ครับ